นานไปแล้ว
2 ปี
โอ้ยกว่า2 ปีกว่า
ตอนพระอาจารย์มาก็เริ่มงอม
งอมแล้วออกมาไม่ไหว
แรก พักเดียวศพที่สองมาพักเดียวศพที่สามมา มันดีหรือไม่ดีผมจุด คนอื่นจุดนี่ปีหนึ่งมาคนหนึ่งนะผมมานี่สามแล้วตอนนี้
จุดแล้วไม่ไง
ฮะ
จุดแล้วไม่
อยู่แล้วได้
องค์อินมาจุด
ดูบอง
เอง
ดูบองบอกหมาจริงๆเลยนะดูบอง ฮะ บอง บอกหมาจริงๆเลยบอกคนอื่นปีหนึ่งคนหนึ่งอ่ะเรามาจุดคนแรกเนี่ยมันเล่นไปสามแล้ว
สาม
เอาใครจะไม่ยากแล้วมีองค์อินมาเอง
มีพระอินทร์มาส่งฮะ
รีบตายกันเหรอใช่เหรอ
มีพระอินทร์มาส่งฮะ
อินเดียนี่ได้ห้า
ตอนนี้ไม้เราเยอะไม้ตายเยอะ
อันนี้เผาแบบธรรมชาตินะพ่อเนาะเผาแบบสมัยโบราณเนาะไม่เห็นเผาอย่างนี้นะ
ไม้เราเยอะช่วงนี้นะ เยอะไหม
ตัดจากของหมาเลยไม้อลังลบ
เหรอ
เอาไม้อลัง
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องบายตายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา สุดท้ายแล้วทุกคนก็ หนีไม่พ้น ความตาย เป็นสัจธรรมที่แน่แท้เกิดแก่เจ็บตาย ทิ้งเพียงร่าง ที่ไปกับเปลวไฟ
ตัดไม้ไว้ ไม้พอ